คุณสองคนเนี่ยได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ
เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว คุณไม่คิดจะทำความรู้จักกับฉันหน่อยเหรอคะ
เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว มีเวลาทำความรู้จักกันอีกเยอะ เอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับ นี่บัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงิน คุณเก็บไว้ซะ
แต่ฉันไม่ต้องการเงิน
ผมจะไปทำงานที่อังกฤษ1 ปี ถ้ากลับมาแล้วผมจะติดต่อไปแล้วกัน
นี่ค่ะ ทะเบียนสมรสของคุณ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล ยายคะ นุชจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยนะคะ เราสองคนเข้ากันดีเลยล่ะค่ะยาย ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวนุชจะแวะไปหานะ นุชรักยายนะคะ ค่ะ
นุช ไม่ต้องกังวลนะลูก ยายมั่นใจ ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดี เขาเป็นหลานของเพื่อนรักของยายเอง ยายมั่นใจว่าเขาจะดูแลนุชได้ ในวันที่ยายไม่อยู่ลูก
ยายอย่าพูดแบบนั้นสิคะ ยายยังแข็งแรง ยายต้องอยู่กับนุชไปอีกนานเลย
นุช แต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะ เพื่อให้ยายสบายใจได้ไหมลูก ถือว่ายายขอร้องนะลูกนะ
ไม่ว่าผู้ชายที่ฉันจดทะเบียนด้วยจะเป็นใครก็ตาม ฉันขอแค่ทำให้ยายฉันสบายใจก็พอ ยินดีด้วยค่ะ คุณนุชผ่านการสอบสัมภาษณ์ และได้ร่วมงานกับทางบริษัท BSC พรุ่งนี้เวลา 10 โมง คุณนุชสามารถเดินทางมาที่บริษัทได้เลยค่ะ เฮ้ย นี่เรา ได้งานจากบริษัท BSC จริงๆเหรอเนี่ย นี่คุณ ทำไมวันนี้คนในบริษัทดูตื่นเต้นแปลกๆ ปกติไม่เคยเห็นวิ่งวุ่นขนาดนี้เลยอะ
อ๋อ ก็วันนี้คุณไอซ์ประธานของบริษัทเราเนี่ยจะเดินทางกลับมาทำงานที่บริษัทเรา ก็หลังจากที่คุณไอซ์เนี่ยไปทำงานที่สาขาต่างประเทศมาปีหนึ่งไง
อืม แบบนี้นี่เอง
เอ้า คุณไอซ์มาถึงแล้วฉันขอไปต้อนรับคุณไอซ์แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวคุณจะให้ฉันไปต้อนรับด้วยไหมคะ
ต้องหรอกคนแบบเธอเนี่ยไปต้อนรับคุณไอซ์ก็ไม่มีประโยชน์หรอกเกะกะเปล่าๆ ไปละ
ทำไมฉัน คุ้นหน้าเขาจังเลย ฉันเคยเจอเขามาก่อนหรือเปล่านะ
อืม <coughs> มองคุณไอซ์ขนาดเนี้ย คิดจะจีบคุณไอซ์เหรอ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
งั้นก็ดี เพราะพนักงานผู้หญิงคนไหนที่คิดจะจีบคุณไอซ์เนี่ย โดนไล่ออกทุกคนอ่ะ คุณไอซ์เขาไม่ชอบผู้หญิงที่เข้าหา และอีกอย่างเนี่ยนะ คุณไอซ์เขาก็รวยแล้วก็มีภรรยาแล้วด้วย
ฉันไม่ได้คิดจะจีบ ฉันอยากทำงาน
ก็ดี เพราะว่าฉันได้ข่าวมาจากวงในว่าคุณไอซ์กำลังตามหาเลขาคนใหม่อยู่พอดี ถ้าเธออยากจะลองสัมภาษณ์ดูนะ
แน่นอน ทำไมฉันจะไม่อยากลองล่ะคะ ฉันเนี่ยอยากทำงานตำแหน่งเลขามาตลอด
คุณไอซ์ครับ พนักงานสองคนนี้คือคนที่มีคุณสมบัติมากพอที่จะมาเป็นเลขาช่วยประสานงานให้คุณไอซ์ครับ
สวัสดีครับคุณไอซ์ผมโมเดลนะครับผม เป็นหลานชายของคุณครอสเอง หรือที่คุณไอซ์รู้จักกันในนามที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทครับ ผมคิดว่าถ้าคุณไอซ์ผมรับตำแหน่งเนี้ย น่าจะทำให้คุณครอสที่คุณไอซ์นับถือเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งดีใจนะครับ
ที่บริษัทนี้ ไม่มีระบบเครือญาติอะไรทั้งนั้นครับ เราวัดกันด้วยฝีมือล้วนๆ รบกวนคุณ ช่วยกลับไปทำงานต่อด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับคุณไอซ์แต่ว่าคือว่าผม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนุชนะคะ
เดี๋ยวนะ คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อนุชค่ะ ทำงานที่นี่มาแค่1 ปี แต่ฉันพร้อมเรียนรู้และสามารถทำงานในตำแหน่งเลขาได้ค่ะ ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน แต่ฉันจะพยายามให้เต็มที่ค่ะ
โอเค งั้นต่อไปนี้ คุณก็มาทำงานในตำแหน่งเลขาของผม
จริงเหรอคะ ฉันได้ตำแหน่งนี้จริงเหรอคะ
ใช่ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณก็มาทำงานในตำแหน่งนี้นะ
ขอบคุณนะคะคุณไอซ์ ฉันจะทำงานให้เต็มที่เลยค่ะ
ไอ้ หลานทำกับภรรยาแบบนี้ได้ยังไง หลานต้องทิ้งให้ภรรยาต้องอยู่คนเดียวเป็นปีอย่างนี้ได้ยังไง หลานก็รู้นี่ว่าเธอ เป็นหลานเพื่อนรักของย่า ไม่รู้แหละ หลานต้องไปเจอเธอทันที แล้วรีบไปทำหน้าที่สามีให้ถูกต้องซะ
ครับคุณย่า พอดีทนายของผมเพิ่งส่งที่อยู่เธอมาให้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเธอเย็นนี้ครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะไปแน่นอน ครับ
นี่ค่ะคุณไอซ์
เออคุณนุช คุณคิดว่ายังไงบ้างอะถ้าผมจะซื้อสร้อยคอมูลค่า2 ล้านบาทให้กับภรรยาของผม เพื่อเป็นการขอโทษที่ผมหายไปทำงานมาเป็นปี คุณคิดว่ามันเป็นของขวัญที่ดีไหมอะ
คือ ฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ฉันคิดว่าภรรยาของคุณน่าจะต้องการเวลาจากคุณมากกว่า คุณลองซื้อดอกไม้ไปให้เธอ แล้วก็ชวนเธอไปทานอาหาร คุยกันมีเวลาให้กัน แบบนั้นฉันคิดว่าน่าจะโอเคกว่าค่ะ
โอเค ผมชอบความคิดคุณนะ ขอบคุณคุณมากนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวคุณช่วยไปเตรียมของพวกนั้นให้ผมด้วย จองร้านอาหารให้ผมด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ เป็นเลยค่ะคุณไอซ์เนี่ยมันไม่ง่ายเลย มีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะเลยเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ คุณสบายดีไหมครับ
คุณเป็นใครเหรอคะ
ผมคือสามีของคุณครับ
อ้าวน้องนุชคนสวยของบ้านมาแล้วเหรอจ๊ะเฮ้ยพี่ทำกับข้าวแล้วนะ ไปกินข้าวได้เลย จะได้มีแรงแล้วก็กลับมายิ้มหวานๆเหมือนเดิมสักที
ขอบคุณนะคะพี่ตั้มเดี๋ยวนุชขอคุยโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เอาเลยเอาเลย
เมื่อกี้คุณชื่ออะไรนะคะ เอ้า วางสายไปแล้ว สงสัยจะโทรผิด
ใครโทรมา มันทำหน้าแบบนั้น
อ่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ตั้มงั้นเราไปกินข้าวกันเถอะค่ะ
ไม่ได้จ้ะ พี่รอกินพร้อมแฟนสุดรักของพี่ เด็กแป๊บนึงนะบิวก็จะกลับมาแล้ว แกไปกินก่อนเลยเอ้ยแต่ว่าแต่สามีแกนี่เมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย
ไม่รู้สิคะ เขาคงลืมนุชไปแล้วมั้ง อีกอย่างกระทั่งชื่อเขา หน้าตาเขา นุชยังไม่เคยเห็นเลย แต่ช่างมันเถอะค่ะ ที่นุชแต่งงานเนี่ยก็เพราะคุณยาย เขาจะสนใจหรือไม่สนใจ ก็ช่างเขาเถอะค่ะ
นี่เธอมีผู้ชายคนอื่นนอกจากเราเหรอ แล้วถ้ามีคนอื่นอยู่แล้ว จะมาจดทะเบียนสมรสกับเราทำไม หรือเราจะไปให้เห็นกับตา ว่าสิ่งที่เราคิดมันจริงหรือเปล่า
เฮ้ยนุชแกจะไปเองเหรอวะ ให้ฉันขับรถไปส่งไหมฝนจะตกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ตั้มร้านค้าอยู่แค่นี้เอง
สวัสดีครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คือ คุณนุชอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
อ๋อ นุช อยู่ที่นี่ครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คือผม
ที่รักคะ ใครมาเหรอคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนนี้ คือผู้หญิงที่เราเคยจดทะเบียนด้วย เธอไม่รู้จักเรา เธอไม่เคยเห็นหน้าเรา และตอนนี้ เธอกำลังนอกใจเรา พวกคุณสองคนเป็นแฟนกัน แล้วอยู่ที่นี่ด้วยกันเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วนี่คุณมายุ่งอะไรด้วยครับ มันไม่ใช่ธุระอะไรของคุณนะครับ แล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ก็เชิญกลับได้เลยครับ ไม่งั้นผมจะแจ้งความ
ไปจ้ะที่รัก
<laughs>
เฮ้ย ดอกไม้ช่อนี้คุ้นๆจัง เหมือนกับที่เรา
เฮ้ยยายนุชมานี่เร็วเข้าบ้าน
มานี่เข้าบ้านก่อนเร็ว
พี่บิว
เร็ว นุชแกเป็นอะไรหรือเปล่าแกโอเคใช่ปะ
เออ ฉันโอเคดี ทำไมฉันต้องไม่โอเคด้วยอ่ะ
เอ้าก็เมื่อกี้อะดิมีผู้ชายท่าทางแปลกๆมาถามหาแกแถมเอาดอกไม้มาให้ด้วยฉันนะคิดว่ามันต้องเป็นโรคจิตมาคอยตามแกแน่ๆเลย
เออ หน้าตาก็ดีอ่ะไม่น่าเป็นโรคจิตเลย
อืม
ดอกไม้เหรอ หรือว่าจะเป็น
เฮ้ย ช่อดอกไม้ใครเนี่ยสวยขนาดนี้เอามาทิ้งได้ยังไง มีแหวนด้วย ถ้าไม่มีใครเอาฉันขอแล้วกันนะ
เอ้า ดอกไม้ไปไหนแล้วล่ะ ฮัลโหลค่ะ
โลครับคุณนุชผมชาวีผู้ช่วยคุณไอซ์นะครับ พอดีผมติดธุระด่วนผมจะรบกวนคุณนุชช่วยไป
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูรีบไป ค่อยๆเดินนะคะ คุณไอคะ คุณไอแพ้แอลกอฮอล์แล้วทำไมถึงต้องดื่มจนเมาขนาดนี้ด้วยอ่ะ นี่ ถ้าอาการหนักขึ้นมาเนี่ยจะทำไงคะคุณไอซ์
นี่ คุณรู้ไหม ผมเนี่ย เกลียดคนที่ชื่อนุชมากที่สุดเลย
ทำไมคะ คนที่ชื่อนุชมันไม่ดีตรงไหนคะ
ช่างมันเถอะ พูดไปอ่ะคุณก็ไม่เข้าใจหรอก
หน้าคุณไอแดงมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยว นุชไปตามหมอให้นะคะ เฮ้ย เออ
ขอโทษทีอะ พอดีฉันเมามากไปหน่อยอะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวนุชรีบไปตามหมอให้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณไอซ์คะ ถ้าคุณไอซ์ดื่มมากกว่านี้อีกนิดนึงนะ คุณไอซ์อาจจะช็อกได้นะคะ ยังไงคุณไอซ์ต้องระวังให้มากกว่านี้นะคะ
ขอบคุณนะคุณหมอ
ฉันฝากคุณภรรยาช่วยดูเรื่องการดื่มของคุณไอซ์ด้วยนะคะ
เออ ฉันไม่ใช่ภรรยาของคุณไอซ์ค่ะ คือฉันเป็นเลขาเฉยๆอะค่ะ เอาจริงๆ ฉันมีสามีแล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วค่ะ
เออ หมอต้องขอโทษด้วยนะคะ หมอก็นึกว่าเป็นภรรยาของคุณไอซ์อะค่ะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ เกือบไปแล้วนะคะคุณไอซ์ งั้นเดี๋ยวนุชไปทำอะไรให้ทาน คุณจะได้ดีขึ้น รอสักครู่นะคะ
ถ้านุชคนที่ผมแต่งงานด้วย ดีเหมือนคุณก็คงดีนะ
คุณไอซ์คะ มีเอกสารด่วนค่ะ นี่คุณทำอะไรอะ
ขอโทษเธอเดี๋ยวนี้
นี่ คุณไอซ์ คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ คุณจะให้ลูกค้าอย่างผมนี่นะ ขอโทษพนักงานของคุณนี่นะ คุณอย่าลืมสิ ผมอะลูกค้ารายใหญ่นะ
ผมบอกให้คุณ ขอโทษเลขาผมเดี๋ยวนี้
นี่อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะ เอางี้ ถ้าคุณยกเลขาคนนี้ผมเนี่ย ผมจะสั่งของคุณเป็น2 เท่าเลย ตกลงไหม
ผมบอกให้คุณ ขอโทษเลขาผมเดี๋ยวนี้ คุณอย่าลืมสิ ว่าคุณเองก็ต้องการสินค้าผมเหมือนกัน ผมไม่จำเป็นต้องง้อคุณหรอก
ขอบคุณนะคะคุณไอซ์ แต่ว่า คุณไอซ์ทำแบบนั้นมันจะไม่กระทบบริษัทเหรอคะ คุณไม่จำเป็นต้องปกป้องฉันขนาดนั้นก็ได้นะคะ
คุณเป็นคนของผม การที่ผมปกป้องคุณเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของผม และอีกอย่างนะ ผมไม่จำเป็นต้องง้อลูกค้าที่ไม่ให้เกียรติคนของผม
ขอบคุณคุณไอซ์มากนะคะ
ไม่เป็นไร วันนี้ไม่มีงานอะไรละ เดี๋ยวคุณกลับไปได้เลยนะ อ่ะ แล้วก็เตรียมตัวด้วยนะ พรุ่งนี้คุณไปดูที่ดินกับผม
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า ทำไมคุณไอซ์ดูใจดีกับคุณแปลกๆ ปกติคุณไอซ์ไม่เคยปกป้องใครแบบนี้เลยนะ
เออ ก็ไม่มีอะไรนี่คะ ฉันก็แค่เรียกหมอมาให้คุณไอซ์แล้วก็ทำข้าวต้มหมูให้คุณไอซ์กินค่ะ
สงสัยคุณไอซ์จะติดรสชาติข้าวต้มของคุณแล้วล่ะ เมื่อก่อนตอนที่คุณแม่คุณไอซ์ยังอยู่อะท่านชอบทำให้คุณไอซ์ทานเป็นประจำ คุณไอซ์ก็เลยชอบเมนูนี้
อ๋อ ถึงว่าล่ะ กินหมดหม้อเลย
เมื่อกี้ไอซ์บอกว่า นุชมีคนอื่นเหรอลูก
ใช่ครับ ผมไม่เห็นกับตาครับ ว่านุชมีคนอื่น แถมยังอยู่บ้านเดียวกันด้วยครับ
แต่ย่าไม่เชื่อนะ ว่าหนูนุชเขาจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ จริงๆแล้วหนูนุชน่ะเขาเป็นคนเรียบร้อยน่ารักมากเลยนะลูก ไอซ์อาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะลูก
แต่ผมเห็นมากับตานะครับ ว่านุชมีคนอื่น นุชรักคนอื่น คุณย่าจะให้ผมทนอยู่กับผู้หญิงที่นอกใจผม หลอกผมได้ลงคอเหรอครับ
แล้วหลานจะเอายังไงต่อล่ะ
ผมจะหย่ากับนุชครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ พอดีว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ
คุณนุชใช่ไหมครับ ผมเป็นทนายของสามีคุณนะครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีสามีคุณเขาต้องการหย่านะครับ เลยอยากจะนัดคุณมาเจรจาเรื่องการหย่านะครับผม
เออ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวอีกวันสองวันจะส่งสถานที่ไปนะคะ
ได้ครับ
หย่าก็ดีเหมือนกัน อยู่แบบนี้ก็คงไม่มีประโยชน์ แต่ยายจะเสียใจที่เราหย่าหรือเปล่านะ